ก็มาถึงคำว่ามัชฌิมามัชฌิมา ซึ่งมันก็คล้ายหรือมันเนื่องกันมานะ เราเป็นอนัตตานะอยู่ตรงกลางมัชฌิมาแปลว่า มีในท่ามกลางไม่สุดซ้ายสุดขวา ถ้ามาถึงกิริยาก็มีคำว่ามัธยัสถ์ มัธยสถะมัธยัสถ์ นี่หมายถึงกิริยาแปลว่า อยู่ตั้งอยู่ที่ตรงกลาง มัชฌิมา เป็นภาวะเป็นนามเป็นภาวะหมายความว่ามีอยู่ตรงกลาง กลางคือไม่สุดซ้ายสุดขวาไม่สุดโต่งในทางใด นี่เรียกว่ากลาง แล้วมีความหมายมหาศาล มีความหมายมหาศาล กลาง ไม่มากไม่น้อยไม่หย่อนไม่ตึงไม่เปียกไม่แห้งไม่ เป็นอยู่ตรงกลางในลักษณะกลาง ถ้าพูดให้ลึกขึ้นไปอีกกว่านั้นก็ว่ามีแต่กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท อาศัยกันเกิดขึ้นเป็นไปอาศัยกันเกิดขึ้นเป็นไป จนบอกไม่ได้ ว่าเป็นอะไรโดยส่วนเดียวนี่ คือไม่พูดว่ามีหรือไม่มีโดยส่วนเดียวไม่พูดว่านั่นไม่พูดว่านี่ไม่พูดว่าเองไม่พูดว่าอื่น มีแต่กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทที่ปรุงแต่งกันไปเท่านั้นอย่างนี้เรียกว่ากลาง โดยหลักแห่งปฏิจจสมุปบาท เมื่อกลางอย่างนี้มันก็ไม่มีตัวตนมันก็ไม่ใช่ตัวตนมันก็ว่างว่างโดยประการทั้งปวง นั้นกลางที่แท้จริงก็คือความว่าง ความว่างนั้นมันเป็นซ้ายไม่ได้เป็นขวาไม่ได้เป็นบนไม่ได้เป็นล่างไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะ มันใกล้กับเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ย นี่กลาง สุดท้ายก็คือความว่าง กลางธรรมดาก็ตามสมมติบัญญัติอยู่ตรงกลาง แล้วก็กลางโดยปฏิจจสมุปบาทคือไม่เป็นนั่นเป็นนี่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ แล้วก็กลางคือว่าง พุทธศาสนา มีหัวใจเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคืออยู่ตรงกลาง ไม่สุดโต่งข้างโน้นไม่สุดโต่งข้างนี้ไม่สุดโต่งว่ามีว่าไม่มี ไม่สุดโต่งว่า ได้ว่าเสียว่าแพ้ว่าชนะว่าอะไรมันอยู่ตรงกลาง มี อยู่ตรงกลางมันคือสบาย มันสบายกว่าที่ไปติดแน่นอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทาคือปฏิบัติถูกต้อง ถูกต้องในที่นี้อยู่ตรงกลาง ไปเรียนเอาเองมัชฌิมาแปดมัชฌิมาปฏิปทา8องค์มันอยู่ตรงกลาง มันไม่เอียงไปทาง กาม และก็ไม่เอียงไปทาง เป็นศัตรูกับกาม ไม่เสียเวลา ไปหลงในกาม ไม่เสียเวลาไปทะเลาะกับกาม มันอยู่ตรงกลาง มันอยู่ตรงกลาง